วันนี้จะเอาขนมธรรมดาแต่ประวัติไม่ธรรมดามาเล่าให้ฟังค่ะ ขนมบ้านๆเรากินเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ประวัติความเป็นมานะคะ ว่าขนมชนิดนี้นี่มีมานานมากกว่า 2,500 ปีนะคะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังไม่ปรินิพพานกันเลยทีเดียวนะคะ ขนมนั้นก็คือขนมข้าวต้ม ลูกโยนหรือข้าวต้มหางนะคะ ขนมข้าวต้มลูกโยนเป็นขนมที่ทำจากข้าวเหนียวนำไปกวนกับน้ำกะทิ บางที่ก็ใส่ไส้บางที่ก็ไม่ได้ใส่ไส้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นไส้กล้วยไส้เผือก เดี๋ยวนี้ก็มีหลายไส้นะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ ในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งพระมารดาของพระองค์เนี่ยก็เสียชีวิตเนาะหลังจากที่พระองค์เนี่ยประสูติได้7วันนะคะ ยังไม่ได้ฟังธรรมเลย พระองค์ก็เลยอยากที่จะไป โปรดพุทธมารดานะคะ พอเหล่าเทวดาพระอินทร์พระพรหมนะคะ ทราบว่าพระองค์น่ะเสด็จขึ้นไปที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ ก็ต่างเชิญชวนกันให้มาฟังธรรมนะคะ ก็มากันเยอะเลย พระองค์ ประทับณแท่นหินใต้ต้นปาริฉัตรนะคะ หรือว่าบางตำราบอกว่าคือต้นทองหลางค่ะ พระองค์ก็ได้แสดงอภิธรรมตลอดระยะเวลา3เดือนนะคะ หลังจากนั้น 3เดือนผ่านไปนะคะ พระองค์ก็เสด็จลงมาอย่างโลกมนุษย์ โดยบันไดแก้วค่ะ มีทั้งพระอินทร์พระพรหมแล้วก็เหล่าเทวดานะคะ ต่างนำส่งเสด็จพระพุทธเจ้าลงมาด้วย พอพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ต่างดีใจนะคะ แล้วก็ อยากที่จะไปรอต้อนรับและรอใส่บาตรกับ บาตรของพระองค์นะคะ แต่ด้วยพุทธศาสนิกชนที่ได้ยินเนี่ยมากันเยอะมากนะคะ การที่จะใส่บาตรได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากนะคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวของพระองค์ได้เลย ก็เลยใช้วิธีการ จับหางข้าวต้มค่ะ เพราะว่าข้าวต้มเนี่ยเนาะ ข้าวต้มลูกโยนเนี่ยมันจะมีทำห่อด้วยใบมะพร้าวใบจากอะไรพวกนี้มันก็จะมีหางนะคะ แล้วก็จับหางโยนเข้าไป ใส่ในบาตรพระพุทธเจ้าค่ะ มันก็เลยกลายเป็นประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ พิธีตักบาตรขนมข้าวต้มลูกโยนนี้นะคะ ก็จะเกิดหลังจากวันออกพรรษา1วัน นั่นก็คือวันตักบาตรเทโวโรหณะนั่นเองค่ะ ก็เอาประวัติขนมธรรมดาที่ไม่ธรรมดามาเล่าให้ฟังนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการฟังอีกรอบแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ได้ เรื่องราวอะไรสนุกๆดีๆก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เพจบ้านๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ